มีข่าวดีสำหรับลูกหนี้ทุกคนนะครับ กับมาตรการแก้หนี้ในโครงการคุณสู้เราช่วย ได้ขยายขอบเขตครอบคลุมเจ้าหนี้มากขึ้นในเฟสที่สองครับ โดยครอบคลุมไปถึงเจ้าหนี้ในกลุ่ม Non-Bank แล้วนะครับ รายละเอียดเป็นยังไง MONAI Channel จะเล่าให้ฟังครับ วันนี้ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด รัฐมนตรีช่วยคลังคุณเผ่าภูมิบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ ให้ขยายโครงการคุณสู้เราช่วย ให้กับลูกหนี้รายย่อยของ Non-Bank ภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วย ซึ่งมี สอง มาตรการครับ มาตรการแรกก็คือจ่ายตรงคงทรัพย์ จะช่วยลูกหนี้ค้างชำระณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด ของกลุ่ม Non-Bank ในสินเชื่อรถยนต์วงเงินไม่เกิน แปดแสน บาท สินเชื่อรถจักรยานยนต์วงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับที่มีวงเงินรวมไม่เกิน หนึ่งแสน หรือไม่เกิน สองแสน บาท อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละแห่งนะครับ สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลที่มีวงเงินรวมไม่เกิน สองหมื่น บาท และสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ที่มีวงเงินรวมไม่เกิน ห้าหมื่น บาท โดยมาตรการนี้ครับจะช่วยท่านลดภาระผ่อนชำระ สาม ปี เหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดตามปกติเท่านั้น แล้วก็ลดดอกเบี้ยให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เช่น จากเดิมท่านโดนดอกเบี้ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะลงมาเหลืออยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตลอดระยะเวลา สาม ปีครับ แล้วมีการพักดอกเบี้ยส่วนที่ลดให้ แล้วสุดท้ายก็จะยกเว้นให้เลย หากว่าลูกหนี้สามารถทำได้ตามเงื่อนไขนะครับ มาตรการที่สองครับ คือมาตรการจ่ายปิดจบ ช่วยลดภาระให้กับลูกหนี้ Non-Bank บุคคลธรรมดาที่เป็นหนี้เสีย แต่มียอดคงค้างหนี้ไม่เกิน ห้าพัน บาท โดยให้ลูกหนี้ชำระหนี้เพียงแค่ร้อยละสิบ เพื่อปิดหนี้ได้ทันทีครับ ทีนี้คำถามถัดมาครับ แล้วทางด้านของภาครัฐจะนำเงินที่ไหนมาช่วยอุดหนุนเจ้าหนี้กลุ่ม Non-Bank เพื่อนำไปช่วยเหลือลูกหนี้ต่อไป รัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่ากระทรวงการคลังก็จะจัดซอฟท์โลนครับ สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับกลุ่ม Non-Bank ของธนาคารออมสิน วงเงินรวมคือ ห้าหมื่น ล้านบาท เป็นระยะเวลา สาม ปี และกำหนดให้วงเงินสินเชื่อของ Non-Bank แต่ละราย ขึ้นอยู่กับการสูญเสียรายได้ของ Non-Bank แต่ละแห่ง ที่เกิดจากการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ในครั้งนี้ด้วย โดยคุณสู้เราช่วยจะช่วยแก้หนี้ แล้วก็ดูแลความเป็นอยู่ให้กับลูกหนี้ ให้ท่านมีสภาพคล่องเพิ่มขึ้น แล้วก็ปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนแบบเข้มข้นของทางรัฐบาล ซึ่งลูกหนี้ของกลุ่ม Non-Bank ท่านสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ผ่านเว็บธนาคารแห่งประเทศไทย บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช คุณสู้ เดี๋ยวผมลงลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์นะครับ สมัครได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หกแปด นี้ สำหรับลูกหนี้ของกลุ่ม Non-Bank นะครับ ว่าแต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนบ้างไหม ที่เจ้าหนี้ของท่านไม่ได้อยู่ในเฟสที่หนึ่ง แต่มั่นใจเลยว่าอยู่เฟสสองที่เป็นกลุ่ม Non-Bank แน่นอน และท่านตั้งใจสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ชัวร์ๆ บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์ หรือว่าใครสมัครเข้าร่วมโครงการในเฟสที่หนึ่ง ที่เจ้าหนี้ท่านเนี่ยอยู่ในโครงการอยู่แล้ว ก็ช่วยบอกเล่าความคืบหน้าเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ